ในการที่จะนะต่อเติมหลังบ้านให้กับเสือพาไปแล้วก็ป้าไทยบ้านเนาะนะครับในการทำห้องน้ำทำครัว นะฮะ
กอกนะคะ
ครับผมว่าไงคุณย่า
ดีค่ะเสือ
ตื่นกี่โมง
โอ้โห ตื่นตี 5
โอ้โหตื่นไลฟ์สดตั้งแต่ตี 5
เพราะว่าตื่นแต่เช้าตี 4เหมือนป้าที่บ้านไม่ได้หนาวอาบน้ำไม่ได้
อ๋อมันหนาว
อาบน้ำไม่ได้ปัน
FC ถามมาว่ากฐินปีนี้มีกี่วัดนะฮะวันไหนบ้าง9นะฮะวัดสันติสุขนะฮะอยู่ที่อำเภอคำตะกล้านะฮะ
สามบาท โอ้ ลุง
วันที่13นะฮะที่อำเภอบางทองพิษณุโลกแล้วก็วันที่15ที่อำเภอหมื่น นะฮะอำเภอหมื่นจังหวัด น่านนะครับคอมเมนต์นี้นะครับ
ว่า
นี่ FC โอนทำบุญแล้วมันไปเบิกตอนไหนถึงมีเงินมาใส่ต้นกันสงสัยนะ <laughs> นี่ เห็นไหมนะฮะ ก็จากคุณสันตินะฮะ
เขาโทรมาแล้ว
FC โอนทำบุญแล้วมันไปเบิกตอนไหนถึงมีเงินมาใส่ต้นกันสงสัยโอ้ย FC ไอคนนี้นะฮะคุณผู้ชมคนนี้นะฮะมาดูนะครับมีคนช่วยตอบให้คุณแล้วหลายคนนะครับผมนะครับ <laughs> อ้าวงงต่อไปนะฮะมาเพื่อจับผิดเขาทำบุญนี่นะครับคนที่ติดตามเขารู้กันหมดว่าเงินมาจากไหนนะครับ นะฮะคนนี้น่ารักมากเลยนะคุณจันหอม บอกว่าอยู่ในรูต่อไปนะครับนะครับผมนะฮะ เขาฝากอ้าวนะฮะคุณบงกฎมาตอบให้ด้วยนะฮะเขาฝาก YouTube ช่องไหนช่องนั้นก็ติดต้นกันให้ นะ
ว่าเป็นอะไรมันทำไมมัน
ที่นาลุงพลมีตู้ ATM ทุกธนาคารครับ นี่พี่เสือตอบแบบนี้นะที่นาลุงพลมีตู้ ATM ทุกธนาคาร <coughs> นะครับโอ้ยเขาก็มีเงินติดตัวย่าชิก็มีติดตัวอยู่วันละ 5,000 นะฮะ พี่เสือก็มีติดตัววันละ 2-3 พัน นะแล้วก็แอนเนี่ยก็มีติดตัวนะครับคือทุกคนมีติดตัวหมดนะครับ นะรายได้ที่เราได้จากการนะรำเนาะนะฮะ เงินพกส่วนตัวนะฮะเงิน นะ ที่มาจากค่าคอมมิชชั่นนะฮะของบริษัทวอโอมโฮมซับคือรายได้ของเราเงินส่วนตัวของเราเราก็พอมีติดตัวนะเวลา FC โอนมาฝากติดต้นกันหน่อยนะก็นะเอาเงินตรงนี้แหละนะครับไปติดในไลฟ์สดให้เห็นเลยนะฮะของคุณแม่นู่นนี่นั่นนะครับของคุณย่าของคุณป้าของคุณลุงคนนี้คนนี้นะของพี่นี้นี่นะแจ้งมาในไลน์เท่าไหร่หรือว่าแจ้งมาในไลฟ์สดเท่าไหร่นะฮะแล้วเขาก็จะโอนมาเนาะนะเราก็เห็นตัวเลขแล้วว่ามันเข้าบัญชีมาตึง นะฮะแล้วก็เอาเงินส่วนตัวของเราตรงนี้แหละนะครับไปติดที่ต้นกันนะบางทีเขาแจ้งล่วงหน้ามา1วันนะ
สงสัย
จำนวนเงินเยอะหน่อยเราก็ไปกดเตรียมไว้นะถ้าไม่เยอะนะเราก็ใช้เงินส่วนตัวเนาะนะครับทุกอย่างโปร่งใส นะฮะมีการไลฟ์สดให้เห็นทุกขั้นตอนทุกรายชื่อ นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะเขาทำแบบนี้มา3 ปีแล้วนะ ฮะคุณสันตินะเขาทำแบบนี้มา3 ปีแล้ว นะฮะปีหนึ่ง9 วัด ไม่รวมผ้าป่า ไม่รวมกฐินโรงเรียน นะเบ็ดเสร็จแล้วเกือบจะ100 ครั้งแล้วคุณไปอยู่ไหนมาทำไมถึงไม่รู้เรื่องเลย
ลมไม่ไป
โอ้ยสันติเอ้ย
ให้อาบบอก กำลังจริงๆเนาะ
อืม
อ้าวแล้วไวเวทเราไม่ปูเหรอ
ปูแล้วก็ต้องไปสั่งมาอยู่
ตาอ่อนเราต้องปูไวเมดไหมตาอ่อน
เออ ต้องปูแหละ
ฮะ
บางๆจะ
อ๋อมันบางไม่ต้องปูป่ะ อ๋อ
ปูแต่ห้องน้ำก็มันแตก
อ๋อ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 
อืม
ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องไปซื้อไวเมดมาไหม
ก็ดูก่อน
ดูก่อน
โทรไปหาร้านปูนถามก่อนประมาณเขา8 โมง 3 โมงก่อนถ้าเขาบอกส่งปุ๊บเราก็จะอยู่สต็อกเทปูน
อืม
พื้นก่อน
อืมอืม
อืม
ทำห้องให้มันเสร็จก่อน
ครับ
อันนี้มันได้อยู่เนาะเสือเนาะมันเข้ามาแบบนี้นะมันได้อยู่เนาะรถนี่เนาะมันไม่ได้อันนี้
ถ้าปูห้องเสร็จปุ๊บ
ได้รถเข้ามาสบายสบายนี่ไง
กัน เข้ามาตรงนี้ใช่
เยี่ยมเลย
พี่เสือถึงถอยรถออกไปไม่ได้เอารถมาจอดตรงนี้จะได้เตรียมให้รถปูนเข้ามา
เพราะว่าหาเตรียมเลย
อืม
แปลนหมดแล้ว
เราเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนี่รถถอยเข้าสบายสบายเลยเนี่ย
เอาสายอันนั้นมา
อืม
ถ้าปูนมา ปูนอ่ะถ้ามันมาแล้วก็เอาทีหลัง แต่เราจะเอางบน้อย อ่อนบอกถ้าของมาปุ๊บ2 วันเสร็จ
อ๋อถ้าของมา
เท
คือปูเฉพาะส่วนของฝั่งป้าไทยบ้านเนาะ
เออปูครึ่งฝั่งนู้น
อ่า
เราไม่เอาห้องใหญ่เสือไม่อยากอยู่ห้องใหญ่เก็บกวาด
อ่า ใช่ อืม ไอ้ส่วนที่เป็นฝั่งของเจ้ยก็
อืม
ยังคงเป็นของเจ้ยอืม
เจอปู
ครับ
ที่เราไม่ปูมาแล้วงบเราไม่มี
อืม
เป็นห้องประดาแหละ
จำกัด
มันเป็นห้องงั้นเรา
ก็เป็นห้องประดา
ส่วนนั้นมันเป็นของป้าดาเป็นของเจ้ย
บางครั้งก็ FC เขาก็จะบอกว่าเออของเจ้ยของเจ้ยของประดาแหละเพราะประดาทำกับ
อืม ครับ
ให้
ป้าไทยบ้านคนละ
อืม
บอกห้องเสือคุณดูเท่าไหร่
ครึ่ง
700
700ไอ FC ที่เมนมานะบอกว่า
อืม
ถ้ารู้ห้องอ่ะให้บอกเจ้ยด้วย เดี๋ยวจะเป็นแบบห้องละแห่งกันปฏิบัติจะแจ้งไว้ตรงนี้นะห้องมันไม่ใช่ห้องเจ้ยนะคะเจ้ยก็มาอาศัยนอนเหมือนกัน
ครับ อ่า
มันเป็นห้องของป้าไทยบ้านกับห้องป้าดานะคะเป็นนอนแล้วก็
อ๋อมีดราม่ามา
ลามาไงทำไงก็บอกเจ้ยก่อนเจ้ยก่อน
อ๋อ ทำไมไม่บอกเจ้ย
เจ้ยยังบอกว่ามาพูดกับ ย่าเยินบอกว่ามันเจ้ยเหมือนมันชุบมือเปิบอะ
เรา มันซุกมือเปิด
อ๋อ
มันนอนเฉยๆเจ้ยก็ยังพูดอยู่ว่าเนาะมันไม่มีอะไรนะคะพี่
มันเป็นห้องประดาที่ประดาทิ้งไว้ให้เจ้ย
ใช่ เป็นห้อง
อ่าครับ
อยู่
ห้องอ่ะมันเป็นห้องของเราสองคนเราออกคนละครึ่ง
ตอนก่อสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยป้าไทยบ้านกับแม่ดาเป็นคนลงทุนคนละครึ่ง
ช่วยกัน เออ เออ ใช่ อืมใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของลุงว่างั้นอ่า
ใช่ใช่ลุงก็เป็นส่วนหลังคา
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นลุงก็
ช่วยหลังคา
เรายังไม่มีงบเนาะลุงเขาก็ปลูกให้เรานี่แหละ
อ่า ครับ
แต่มาเป็นพื้นห้องพื้นอะไรเราพอมีเงินเราก็ ออกคนละครึ่งกับป้าดา
อ่า
ไอ้นี่ก็เป็นงบของลุงนะเนี่ย
ครับ ใช่
เป็นงบของลุง
ของลุงนะ เออของลุงนะ
ที่ ที่ถมตรงนี้ก็เงินลุงนะ
เงินลุง
ผมก็เงินลุง
เออ
คือตอนนั้นน่ะ
ลุงหมดนะคะเออ
อ่า
ตอนที่จะ บอกลุงก็ว่าจะทำห้องน้ำต่อด้านหลังเนี่ยลุงก็บอกว่ามันต้องถมดินนะเสือเพราะว่า นะมันตอนนั้นมันไม่ได้มีดินตรงนี้นะ
อ่
ใช่
เออ
มันลื่นๆไป
า
ใช่มันจะ slope ลงไปเป็นทุ่งนา
อ่า
ทีเนี้ย
ช่วงนั้นเขาถมดินฝั่งโน้นพอดีเนาะ
เราก็บอกลุงว่า ถ้างั้นก็ต้องถมก็ได้ลุงมันต้องใช้กี่คันล่ะลุงก็บอกประมาณ3 คัน
อืม
นะจนเขาเอาดินมาถมให้ จะเอาตังค์ให้ลุงลุงก็ไม่เอา
อ่า อ่า
ลุงก็ออกเองเนี่ยตรงเนี้ยลุงถมเอง
แต่ถ้าเราทำห้องน้ำอะ
แล้วก็ขอบคุณคุณลุงจริงๆนะ
แต่อนาคตข้างหน้านะบ้านยูทูบอาจจะไม่มีเนาะ
อืม
เขาจะเป็นบ้านจัดสรรอะไรไปไอ้
อ่า
อืม
นี่เราทำแค่เราอยู่อะเนาะ
ครับ
ได้
อืม
เอาแค่นี้ก่อน
เราไม่พูดถึงอนาคตเราพูดถึงวันนี้ก่อน
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
อ่า
อืม
คือพี่เสือย้ำตั้งแต่ขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่แรกแล้วนะฮะว่า
ก็นี่แหละ ตาม นี้นะคะ
นะเราทำเพื่อให้เราอยู่ณตอนนี้ได้สะดวกนะสะดวกต่อตัวตนของเราต่อชีวิตของเราเนาะนะครับ
สวัสดี
นะเราไม่รู้ว่านะเราจะอยู่นานแค่ไหนในอนาคตนะฮะก็เหมือนย่าก็เหมือนกัน
ค่ะเราไม่แน่ ใช่ไม่แน่
นะย่าก็นะอยู่คนเดียวตอนนี้นะฮะเพราะเพื่อนๆในบ้านที่อยู่กันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็หลักๆก็ไปอยู่สี่กอนะฮะ
จ้า
ย่าก็อยู่คนเดียวนะฮะ
เราไม่รู้อนาคตแต่เรารู้ปัจจุบัน
ครับ เรารู้ปัจจุบันนะฮะว่าเราจะทำหน้าที่
<laughs> อะไรยังไง
นะอยู่ตรงนี้นะฮะของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ตรงนี้หน้าที่ของเรา